ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าปืนแมวจะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าโหดจริงๆ เดี๋ยวผมจะ combo กับเอ่อเดดแพทแล้วกันนะครับ ซึ่งบอกว่ายิงแมวปุ๊บแล้วก็ยิงต่อเลยแล้วกันนะ เอาแมวยิงไม่ตายปุ๊บเอาเดดมายิงต่อเลยแล้วกัน บอกเลยว่าโกงแน่นอนนะครับไปไปลองดูแล้วกันนะครับ ก็รีวิวเป็นด่านหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เออลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเท่ขนาดไหนแล้วก็น่ารักขนาดไหนนะครับปืนแมว แมวน้อยนั่นแน่ จับจับจะห้ารีลูกรีลูกให้ชมก่อนแล้วกันนะครับ จึ๊บนั่นแน่ เอามายังนะเอามายังนะ มาแล้วมาแล้วรีลูกก่อน เฮ้ยนะครับปึ๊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 บ สวยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ปืนมันแรงนะผมว่าปืนมันแรงนะครับ แล้วรัวด้วยนะ เออมันเหมือนกับ เอฟ เอ็น เลยนะครับ ก็ลองหาซื้อเล่นกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บแมวน้อยไอ้น้องแมวน้อยเอ้ยเอ้ยแมวน้อยโหอะไรวะเนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ถือว่าเรา แกล้งแกล้งลองเชิงแล้วกันลองเชิงแล้วกัน ตะมุตะมีมากครับฟุ้งฟิ้งฟุ้งแฟ้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็มาดิครับอืมดูความน่ารักด้วยให้เต็มสิบนะไม่หักเลยนะครับความน่ารักของมัน นะครับ ยูฮู เจอน้องแมวหน่อยน้องแมวชื่ออะไรวะแจวแหววแจวแหวว แจวแหววเจอแจวแหววไปก่อนนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมตั้งชื่อมันเองนะครับชื่อแจวแหววนะ น้องแจวแหววครับน้องแจวแหวว โอ้โห ยูฮู เอฟเอ็นหรอเอฟเอ็นหรอเจอแมวน้อยแมวน้อยไปดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เจอแจวแหววไปนะครับ น่ารักมากนะครับแล้วก็ เออมันไม่ค่อยแพงด้วยนะครับราคาที่วางขายตอนนี้ก็แค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับซึ่ง จับจองกันได้แน่นอนอยู่แล้ว แน่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออ ก็มันมีหลายอย่างนะครับมีปืนแมวปืนไก่ปืนกวางนะครับแล้วก็ปืนเพนกวินด้วยนะครับ อัจฉริยะ ก็เดี๋ยวขอรีวิวเป็นปืนนี้ก่อนแล้วกันนะครับปืนแมวแมวน้อย น่ารักที่สุด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตั้งชื่อว่าแจ๋วแหววนะครับทุกคน แจ๋วแหววเจอแจ๋วแหววยิงเข้าไปเป็นไงล่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหนียว เจอน้องแจ๋วแหววไปดิ โอ้ยซากซากแจ๋วแหววขออีกนัดนึงแจ๋วแหววขออีกนัดนึง แจ๋วแหวว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
น้องไม่น่ารักตรงไหนบอกน้องมาสิ เฮ้ยเฮ้ยโหขอฟรีอะ แจ๋วแหววรีลูกให้ก่อนนะ นี่ เจอปืนแมวกระโดดยิงเข้าให้นะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เจอ Cat Gun กระโดดยิงเข้าให้ น้องเหมียวพลอยรัก อุ้ยซากเลยอ่ะ เรียบร้อยนะครับ รวมไปแล้วนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออสิบหนึ่งนะครับ ต่อให้มา ให้อีกรอบหนึ่ง ให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โห เรามารีวิวปืนแมวทั้งที บอกเลยว่าต้องยิงสิบศูนย์นะครับ สิบหนึ่งไม่ได้ต้องยิงสิบศูนย์นะครับ เดี๋ยวขออีกรอบแก้ตัวไป นะครับ เราต้องยิงสิบศูนย์เลยนะครับ ปืนแมวออกจะน่ารักขนาดนี้ ให้เขาเอาปืนโหดๆมาดีกว่านะครับ เออ ให้เขาเอาปืนโหดมาเล่นนะนะครับ แล้วมาเจอกับปืนแมวเรานะครับ ได้ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ แมวตัวนี้ชื่อแจวแหววนะครับ <laughs> ก็น่ารักเลยนะครับ โอเคครับ ลองดูนะ เกมที่สองดูนะครับ ผมจะใช้ปืนแมวยิงเหมือนเดิมแล้วกันนะ มันจะน้องแมวจะน่ารักขนาดไหนนะครับ เอ้ย เอ้ย เขาฟรีอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มา เข้ามาละ ไหน แน่ ปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ชึบ ชึบ เอาดิครับ เขาเล่นปืน เอ็ม ดากอนนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จะสู้น้องแมวเราได้หรอ น้องแมวเราโหดนะ มาดิครับ น้องแมวกระโดดยิงไปแล้ว จังหวะนี้เอาไปเลยครับ เต็มสิบไปหักด้วย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย เขามี เอ้ย เอ้ย จื๊บ อ่า น่า โดนนะ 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 ตายไปก่อนเลยครับ ยังไม่ทันยิงเลยนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเต็ม เอา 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 เอาไปเลยนะครับ สิบศูนย์ไป เอา สิบศูนย์ไปเลยนะครับ น้องแมว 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 อุ้ยสร้างแล้วอ่ะ น้องแมวทำได้ไหมสิบศูนย์น้องแมว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
น้องแมวขอ สิบศูนย์นะครับ ลองดูแล้วกันนะ มีลูกกระสุน สามสิบ นัดนะครับ ปืนนี้นะครับ แล้วก็ปืน เอ่อ แนะนำให้เป็นการนั่งยิงถึงจะโอเคกว่าเลยนะ อุ้ย เอ็มหรอ นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่มันกระโดดลองเชิงนี่นา ไม่สิบศูนย์แล้วไม่เลิกนะครับ เกมนี้ต้องเอาสิบศูนย์นะน้องแมวสู้ๆ แจวแหววสู้ๆ แจวแหวว ยู อุ้ยซาก เรียบร้อยครับ แจวแหววยิงหัวไปเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แจวแหววโคตรโหดเลยนะครับ ทำไมแจวแหววโหดจังวะ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม อุ้ยเรียบร้อยนะครับโอ้โห
ทีมของคุณพ่าย
เจแหววไม่เอาอะไรเลยอะเจแหววโอ้โหหกหนึ่งเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับก็เอาสิบหนึ่งพอแล้วกันนะครับเจแหววขอสิบหนึ่งนะ สวยเจแหวว เจอน้องเจแหววกระโดดยิงเขาให้มาดิ ร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาแล้วครับเจ็ดหนึ่งนะครับขอสิบหนึ่งไปนะครับจังหวะนี้ น้องแมวสู้ๆเขาน้องแมว กระโดดมาแล้ว อาชุบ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  สองนัดครับปุ๊บโอ้โหสวยที่สุด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็มาดิครับน้องเจแววก็มาดิครับเจแววบอกก็มาดิครับ หืม เจแววนั่งยิงเจแววขอนั่งยิงหน่อย เจแววขอนั่งยิงหน่อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมว่ามันก็นิ่งนะครับนิ่งในระดับหนึ่งเลยนะถือว่าผ่านอยู่นะครับ ก็ใครไม่มีก็สะสมเก็บไว้ได้นะครับถือว่าเท่เลยนะครับตอนรีลูกผมว่าชอบตอนรีลูกนะ สวยมาก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวแหววน่ารักมากเลยครับอืมค่าไปด้วยสิบหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับลองดูประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับปืนแมวไปลองหาซื้อเล่นกันได้แล้วนะครับ <chuckles>